ทุกคนครับนะ
อืม
นี่นะคะพี่เสือก็กำลัง
พระอินทร์พระพรหมพระอินทร์พระพรหมก็ปรับไอ้มด
ด้วยความที่ เราก็
อืม
อัญเชิญคุณเทวดา
ไม่รู้ประเพณี
กดยังยาย
ทั้งหมด
เดิมทีเป็นอย่างไรเนาะ
กดแล้วค่ะ
วันนี้ก็มีเอฟซี
อัญเชิญภูมิเทวาอากาศเทวารุก
หลายคนก็
นะโมตัสสะภะคะวะโต
คอมเมนต์เข้ามาในช่อง
เทวดา
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะครับว่า เสือเดิน ผิด ผิดต้องเดินขวา
แม่แม่ให้เชียแม่ละออกคนเจ้า
วันนี้เราก็มา
คณะปุลือสีบานโม
เดินใหม่นะครับเราเดินทางขวา
โยมอโนนองเสาะกกก ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารขอให้ลูกช้างอยู่เย็นเป็นสุข อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรง นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนมีแต่ความโชคดีในชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นไปสาธุ
เอาเทพทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินพระแม่ธรณีช่วยปกปักรักษาลูก
เทพทั้ง เออทั้งฟ้าทั้งดิน
อืม
ปกปักรักษาเอาคนเจ้าโน
เราสบายเจียละออยอืมตาบ้านกกอกบ้านกกตูมก็ช่วยปกปักรักษาลูกหลานนะ
เมียนความเสาะสนอเสาะสบายเด้อบาทสาธุ บาทยังนาต่อติด
อืมก็น่าหาย
บันน้อย
เรียบร้อยแล้วคืนนี้ลูกมาพักอาศัยอยู่ตลอดไปก็
วันนี้ก็เป็นคืนแรกที่จะมาอาศัยอยู่ที่นี่แล้ว
ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข อืม
ฝากทูมาเนาะ
นะครับตอนนี้ก็อยู่เป็นการตัด
จริงต้องมีรำสักเพลงนะนี่
ฮะ
รำเปิดเพลงมาเบาสักสักเพลง
เปิดโทรศัพท์หรอ
ครับได้ เปิดเบาๆสักเพลงนึงนะนำเอาเอาเลิกเอาใจนะ
ใช่ใช่เบา
อ่าต่อไปก็
หลังจากเดิน
เวียน
เวียนขวาจบแล้ว
เดินใหม่เนาะนะเดินเวียนขวาใหม่นะครับทุกท่านนะฮะ
เวียน เวียน นี่นะคะเวียน
เพราะว่ามี เอฟ ซี ทักเข้ามาจำนวนมากว่า
อ้าวหนูนะเอ้าเดินกลับบ้านบอก
ทำไมถึงเวียนซ้ายนะฮะเราก็ทำให้อ่า เอฟ ซี ที่รักและเป็นห่วงเราสบายใจเนาะนะฮะก็จะทำการเดินเวียนขวาสามรอบอ่ะทุกคนไปกันนะครับไป
มา ไป เอาเสือเดินก่อน
ๆไป เจ้าของบ้านเดินก่อน
อายายสมอนอายุเยอะนะเดินก่อนเขา
ยายสมอนเดินก่อน
เดินเลยครับพากันเดินเลยครับผมเดิน
อ่ะเดี๋ยวเสือถือกล้องไอ้ยายสมอนถือนี่ให้เสือก็ได้อ่ะ
อ่ะ อายายสมอนกับพี่แหละเดินก่อนเขา
ไป ผู้หลักผู้ใหญ่โอเคนั่นแหละ
ก็เดินสามรอบใช่ไหมครับ
ตอนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาร่วมในงานก็จะเป็น สมร ชาแนลกับเฟื่องบุญชูชาแนลนะครับผมนะฮะ
นี่นะคะเขา
นี่นะครับก็กำลังเดินนะครับ
ใจตาเอาคะแนนเอากระจุกกระจุมเนอะ
เวียนขวานะครับเพราะว่าเมื่อเช้าเวียนผิดนะครับเมื่อเช้าเวียนซ้ายนะครับ
นี่นะคะ
สิ่งใดที่ผู้หลักผู้ใหญ่หรือ เอฟ ซี ทักมาเราก็ ทำตามนะฮะจะได้ สบายใจทั้งตัวตัวเจ้าของบ้านนะฮะคือพี่เสือเองแล้วก็ เอฟ ซี ที่ให้ความ อนุเคราะห์นะให้ความสนใจแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยมานะครับขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักด้วยนะฮะที่รับชมจำนวนมากเลยเมื่อเช้าก็ มีเพื่อนๆยูทูบเบอร์นะมาร่วมแสดงความยินดีนะฮะยี่สิบ สามสิบช่องเลยนะฮะ พี่เสือก็ได้เข้าไปเห็นในคอมเมนต์ทุกช่องเลยนะครับผมนะฮะว่าอยากให้ทำใหม่นะฮะควรจะเวียนขวานะครับนะฮะ
ครับไปไหนมาครับผม
นี่นะครับ
อ๋อมาพาไปไหนครับ
มาคุณมา
ขึ้นบ้านใหม่แล้วโอ้ยังไงก็ขอให้มีแรงมีแรงนะอยู่ดีมีร่ำรวยนะบ้านใหม่เด้อ
ครับ ก็จะทำการนะฮะ เดินต่อนะฮะอันนี้รอบที่สองแล้วนะครับผมนะฮะนี่กำลังเดินต่อนะฮะ
เดินกี่รอบครับ
สามรอบครับผมนะฮะสามรอบนะครับ
สามรอบนะครับ
ก็ยายสมรเดินนำหน้านะคะ วันนี้เป็นวันมงคลเขาก็
นี่นะครับ ก็เป็นการเดิน
อ่าได้ช่วยแอดเสือเนาะ
เวียนเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ
ในการเวียนเวียน นะคะ
นะครับ
ก็ขอให้ แอดเสือมีความสุขความเจริญ
ครั้งครั้ง
นี่นะครับพี่เสือนะครับพี่เสือพาไปนะ
นะคะ อยู่ก็ขอให้ร่มเย็นเป็นสุข ทั้ง พี่มนาด้วยนะคะ
อืม
ใครที่อยู่ตรงนี้ก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะพออยู่
อืม
พออยู่ในห้องแถวเดียวกันเนาะ
อ่าเมียนประเมียนเมีย
เงินทองไหลมาเทมา
เงินทองไหลมาเทมา
เนาะ
นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนเด้อ
เงินแสน
อ่ะตอนนี้ก็สองรอบแล้วนะฮะต่อรอบที่สาม
อ๋อสองรอบไปนะ
สองรอบแล้วครับรอบที่สาม
จ้า
พี่มนาเป็นแผนกนับนะฮะ
นะครับ
พี่มนาหนึ่งครับ
อันนี้รอบที่สามนะฮะ
รอบที่สามแล้วนะครับนะครับก็เป็นการ
อ่าท่านใดที่ได้รับชมคลิปเมื่อเช้านะฮะบรรยากาศ ก็จะเห็นเนาะนะฮะว่าเอ๊ะ อ่าทำไมเดินวนซ้ายล่ะอะไรแบบนี้นะครับผมนะฮะ ก็ทำให้ถูกต้องเนาะนะ หลายท่านก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ท่านก็ให้คำคำแนะนำมานะครับ
คนไปเดินเข้าบ้านเลยเด้อ
การทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ของพี่เสืออีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่าเมื่อเช้านี้
เดินเข้าบ้านเลยเสือเข้าบ้านเลย เข้าบ้าน
รอบ
เดิน
เลย
ที่สามยังไม่ครบนะครับต้องเดินอีกรอบหนึ่ง
ผิดนะครับ นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
จะได้ครบสี่
ครบแล้วสามรอบแล้วนะครับผม
นะครับ
อ๋อสามรอบเนาะ
อ่ะนี่นะคะก็เข้าบ้านเลยนะคะ
อ่าเข้าบ้านนะฮะตอนนี้นะฮะ
อ่าเงินทองไหลมาเทมาเด้อ
เอาบ้านอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับผมเข้าบ้านใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ พิธีตอนเย็นก็อาจจะสั้นกว่าตอนเช้านะครับผมเพราะว่าตอนเช้าก็จริงๆแล้วก็ทำไปครบแล้วนะฮะผิดแค่การเดินเวียนนะ
เอาเสือก็เอาเสือก็ เสือก็ไปกราบเอาสามครั้ง กราบสามครั้งอ่ะก็มันเคยย้อยพอจีเลย
อืมเนื้อโมมให้
อืม
ก็ ผู้อาวุโสก็มียายสมรเนาะอายุหกสิบสามแล้วตอนนี้ครับ
อ่ะ
ก็ให้เกียรติแก
ก็ยายสมรผู้อาวุโสสูงสุดตอนนี้
ใช่ครับผม
ค่ะ
นะฮะแล้วก็
เฟื่องบุญชู
เฟื่องบุญชูนะพี่เฟื่องก็ผู้อาวุโสรองลงมา
ลองผู้โซ
ครับผม
ค่ะ
นะ
เมื่อเช้าก็อ่าป้าคำสาย
รองนะคะ
ก็เราก็ให้ผู้อาวุโสครับอายุมากๆนะครับ
อ่าลุกไหวไหม
จะลุกไม่ไหวแล้ว
เวียนหัวว่ะ
ขึ้นบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่อีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยว เอาเนี่ยนะมันคงเจ้าลงประเทศไหนก็เสือ
อ่ะเสือเข้าไป
รอบรอบแก้ไขนะฮะเป็นรอบแก้ไขเพราะ
พาไป มาเราเที่ยวเราสแน
อันนี้เป็นรอบแก้ไข
เมื่อเช้า
ง
เนาะ
เดิน
នៅស្នុក
เป็นรอบ
วนผิด
សុខសប្បាយ
แก้ไขนะ
ทางเนาะนะฮะ
ជាល្អ เนอะមានជោគមាន
ครับผม
อ่ะไม่เป็นไรครับเรา
លៀប
เสือนั่ง
แล้วก็
ก็พูดกัน
ลง
คนเจ้าមនុស្ស ធំ ดี នៅ ធំ ស្រុកមក កប៉ាល់ កូនចៅមក ត្រួល កូនចៅ
สนุกสนานเนาะแต่ว่าก็เราก็ยังยึดถือขนบธรรมเนียมประเพณี ที่สืบต่อกันมานะครับ
នៅស្នុក សុខសប្បាយជាល្អ
ตั้งแต่บรรพบุรุษพ่อแม่ปู่ย่าตายาย
ตายายบ้านกกอกบ้านกกตูมทั้งหลายก็
ครับก็ เราไปอยู่ที่ใหม่อยู่ที่ไหนก็จะ
แล้วก็พระแม่ธรณีในสวนยางนี้ก็ช่วย
มีพิธีนะ
คุ้มครองปกปักรักษา
ขอขมานะครับ
เสือพาไปลูกหลานทุกคนที่มาอยู่ที่นี่ก็ขอให้อยู่
บอกกล่าวนะครับแล้วก็นี่ก็เป็นพิธีการขึ้นบ้านใหม่ของเสือพาไป
ร่มเย็นเป็นสุขนะ
สาธุสาธุนะครับ ต่อไปก็จะเป็นคิวของพี่เสือพาไป
นะ
เป็นเจ้าบ้านนะครับ
ก็เป็นบรรยากาศนะครับการขึ้นบ้านใหม่ของพี่เสือ
เจ้าในคณะคนศรีได้มาอาศัยบนอยู่ที่หมู่บ้านสวนยางห้วยเหล็กบ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงเดือดจังหวัดมุกดาหารขอให้การมีความสุขมีความ
อีกหนึ่งรอบ
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสน
ก็คุณแม่นาคเนาะ แม่ก็ อยู่แล้วประสบความสำเร็จนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฮะอยู่แล้วร่ำอยู่แล้วรวยแล้วเสียนะ
คลิปนี้นะครับก็
ครับ
อ่า
ครับผมคลิป
ก็เยอะแล้ว
ขอให้
นี้นะครับ
ก็แบ่งมาพี่บ้างนะครับ
อยู่แล้วก็รวยๆอยู่ร่มเย็น
โอ้นี่นะฮะ
ประดาสตอรี่นะครับ
เป็นสุขเด้อ
หนัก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 นะฮะแบกเดินเข้าบ้านแล้วเมื่อสักครู่นะครับผม
นะ ล้นจนไปถึงห้องนู้นนะข้างๆอ่ะ
อ้าวนะนะคะ
อะไรนะ
เงินอ่ะ
ระวังจะล้น
ไหลไปทางนู้นเหรอเอ๊ะยังไงนะ
ถ้ามันเยอะก็ไหลทางนู้นอ่ะอยู่แล้วก็รวยแล้วก็อยู่ทางนู้น
เฮ้ยละ
นะ
เอ๊ะกี่นาทีแล้วครับคลิปเราครับ
กลัวกลัวจะปลิวไปหาต้นฮักกันดีครับ
แปดนาทีแล้วค่ะ
เอาคุณได้แปดนาทีแล้วเหรอครับโอเคเนาะคลิปนี้นะฮะขอบคุณทุกคนทุกช่องนะฮะขอบคุณเอฟ
ครับ
ซี นะฮะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะที่ให้การสนับสนุน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีลำต่อนะลำลำอีก
ไม่มีรำแล้ว <laughs> พอแล้วนะ
ลำลำสักหน่อยแล้วกันนะ
พอแล้วพี่นะ
เสือเสือพี่
เบาๆ
ดึก
ขอ
ครับ
เพลงเบา
ขอ ขอถามหน่อยนะคุณ
ครับ
นี่ความหมายของเครื่องไหว้บูชาขึ้นบ้านใหม่เรา
อ๋อก็ตามที่
ข้าวสาร
ช่วย
ผู้ใหญ่แนะนำมานะครับเพราะว่าจริงๆแล้วคือพี่เสือยังไม่ได้ย้ายมาอยู่เป็นทางการเพียงแต่ว่าพี่เสือเกิดวันจันทร์นะฮะก็
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เลยถือฤกษ์สะดวกวันนี้วันจันทร์เนาะนะฮะ
ๆอ่ะ
ค่ะ
เอาอะไรมาสมทบเขาหน่อย
แล้วก็
พี่โรเบิร์ต
ในนี้ก็จะมีนะข้าวสาร
เอาอะไรมาสมทบเขา
ขอตังค์หน่อย
คือ มันเป็นอาหารของนะคนเราเนาะนะฮะก็คือเอาข้าวสารมานะนำเข้าบ้านนะครับแล้วก็มีพระ
เขาทำอะไร
อืม
นะครับมีพระนะฮะแล้วก็มีเหรียญเก้าเหรียญนะฮะเหรียญ
อันนี้ก็ น้องล้านนะครับผม พ่อแก
อืม
เก้าเหรียญก็หมายถึงเก้าล้านนะครับให้มีโชค
ผมมา เรียกน้อง
อืม
มีเงินเข้ามานะครับแล้ว
ล้านนะ
ค่ะ
ก็ดอกไม้ก็เป็นให้สิ่งสวยงามเกิดขึ้นในชีวิตเรานะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ
ก็ข้าวสารนี่ก็ให้เจริญบริบูรณ์อุดมสมบูรณ์
ครับ ให้เจริญบริบูรณ์อ่าตามภาษา
บลบลนะบลบ
น้ำ
ตาม
จะ
ล
วัฒนธรรมบ้านพี่เสือเนาะแบบเขมรเขาก็จะแนะนำแบบนี้นะฮะ
จ้า ใช่ น้ำน้ำก็ความหมายก็คือให้
นี่ไงน้ำก็
ร่มเย็นเป็นสุข
น้ำ ร่มเย็นเป็นสุข
มีแต่ความ
อืม
ร่มเย็นน่ะมีแต่ความ
ครับ
มีดอกไม้ความสวยงามมี
ร่มเย็น ใช่
ครับ
มีกล้วย
ข้าวสารความ
ใช่
ด้วย
อุดม
กล้วยก็
จะได้กล้วย
สมบูรณ์
กล้วยก็ทำ
กล้วย
อะไรมันก็มา
อะไรก็ง่ายๆ
ค่ะมี
ง่ายๆ
ไม่มีอุปสรรค
เงิน
เงินทองไหลมาเทมา
อ่ามีเงินเก้าล้าน
ครับ
ใช่นะคะ
จะมีกล้วยอะไรง่าย
ครับผม
อืม
ครับ
ค่ะ
เอาใหม่เสือรออีกรอบหนึ่ง
ฮะ
ๆมีพระด้วย
พี่พี่อยากรู้
ทีนี้แกเข้ามา
อ้าว
เลย
ด้วยนะฮะ
มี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 
นิกกี้เข้า
เพื่อนบ้าน
แจม
มาจม
มาอยู่แล้วนะฮะ